สวัสดีครับ โยผมพัวรถไถครับ คลิปนี้ออกมา ให้มาหน้านะผมแปลงที่เฮามางปลา ผมให้น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อนี้ไว้มาเคลียร์ลิงนะครับผมเคลียร์ไม้ที่ ให้พ่อเฒ่ามาปาดไว้นะครับไม้ฟื้นนะครับแล้วก็ไม้ไปเฮ็ดเสา หมองจอดรถนะครับเอารถไถออกมาสองคันครับ นะเอา เจ้าคุณปูนะครับกับน้องคุณปู <laughs> นะผมมาสองคันคนขับผู้เดียวครับ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดงานผู้เดียวนะครับผม ไปจนปิดฤดูกาลนะครับผมเพราะว่าอาทิตย์นี้เขาก็ ลาวงการไปแล้วนะครับผมผมก็ได้เฮ็ดงานผู้เดียว นะครับขับรถสองคัน ต้องปีกเวลาให้เป็นครับบ้านนะ สุเทียอาทิตย์นี้เขาประจำการคันนี้ผมก็เอารถไถไปหาไถหา เฮ็ดงานนั่นนี่นะครับผมแต่ว่านี่ก็สิมีเวลาไถตั้งแต่ยามมื้อคืนครับบ้านนี้ยามมื้อเว้นก็อีคีบอ้อยนะครับผม อ่ะอาทิตย์เมฆเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่นครับเพิ่นก็มีอ้อยของเพิ่นด้วยกันนะครับผมเพราะว่ามันบ่มีผู้เฮ็ดซอยเพิ่นอยู่เฮียนครับ น้องเพิ่นก็มีนะครับผมแต่ว่าติดทหาร ก็เหลือเพิ่นครับเพิ่นก็ต้องได้ไปแก้อ้อยให้ อ่าครอบครัวเพิ่นนะครับผม นี่เพิ่นก็มาซอยผมได้ซ้ำนี่แหละนะครับ ก็ค้างค่ากันอยู่นะครับผมก็เพิ่นได้มาซอยกับผมไปเกี่ยวข้าวให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็เลย ไปไม่คีบอ้อยคีบอ้อยใส่ละนะ <laughs> ครับผมตอนนี้ก็น่าจะวิทย์แล้วละครับยังว่าท่านได้ไล่ให้เพิ่นอยู่เลยนะครับผมน้ำหนัก คิดว่าประมาณสูสีนะครับผม อ่าได้ท่อนขึ้นกันบ่หลายดอกนะครับ เนี่ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หกครับวันที่หก ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม นี่ไม่ฟื้นนะครับให้พ่อเฒ่าเพิ่นว่าตัด ตัดไว้ปาดไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วครับประมาณอาทิตย์แล้วครับเนี่ย ในแห้งเมื่อแล้วละถึงไม่เสานะครับ ไม่เบญจพรรณนะครับผมมากมายหลายอย่างอันนี้ไม่ต้นใหญ่ไม่เชือกเนี่ยก็มันบกโกนครับก็เลยตัดเป็นท่อนไว้ นะครับอาศัยว่าจะไปเลื่อยเป็น แขบเฮ็ด เฮ็ดไม้แป้นนะครับผมเฮ็ดไม้หนาสามเฮ็ด ไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับผม น้อยๆขอรอแค่แรกไปเผาทานครับนี่มาเคลียร์ลิงออกนะครับผม ไปหาเวลามาไถผานสามครับไถบุกเบิกเตรียมดินไว้นะครับผม นี่ยังมาท่านได้แล้วครับไถเหลือน้อยนึงอยู่หันแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงที่เฮาดัน ออกลงมาถมให้น้องครับ ไถเตรียมดินไว้นะครับผมเราก็จะ รอฝนตกนะครับฝนตกยามใดก็ตัดอ้อยพันธุ์อยู่นั่นนะครับมาปลูก ครับผมไม่ได้เสียเวลา งานคลิปเขามีตอนเนื่องครับแต่ว่าเมื่อวานนี่ผมไล่คลิปเบิดแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ย จัดหนักให้เลยครับเพราะว่ามื้อนี้ผมวางแผนไว้ว่าผมมีมาเอาใหม่นะครับผม นะ เมื่อวานก็บังคับ ชิวชีพเลยครับผมจนดึกครับ ก็คือต้องให้มันเร็วเมื่อวานครับมื้อนี้ก็เสียเวลาเสีย อ่าปีกเวลามาจากมือนะครับผมมาเอาใหม่นะครับครับมาผู้เดียวสองขั้นครับก็คือให้ผู้อยู่บ้านเที่ยวหับเที่ยวทรงมานะครับผม <laughs> นะครับ พึ่งมาหอดเมื่อกี้นะครับเอาเจ้าคุณปูมาจอดไว้ ได้คีบไม่ พวกนั้นนะครับผมขึ้นรถ อันนี้หางสลีเป็นหางของพ่อข้อนะครับหางพ่อข้ออยู่ในผู้ครับเพิ่นมีสองหางครับผมไปคีบอ้อยให้นะครับผมเราเราลากอ้อยลงมาทั้งผู้นะครับผม ลงแล้วผมก็เลย อ่าขอเสาหางเพิ่นนะครับผมไว้มาลากไม้ฟื้นนะครับ ก็เลยเพิ่นถอดไว้ให้ครับเพิ่นพอดีเพิ่นมีสองหางอยู่ เดี๋ยวขาขึ้นไปคีบอ้อยพ่อแล้วผมก็เอา ลากใส่ไทยเจ้าคุณปูขึ้นไปน้ำนะครับผมมันจะไม่ได้เสียเสียเสียเวลาครับพอดีเขาเฮ็ดระบบลากไว้แล้วนะครับผมเจ้าคุณปูลากหางเป่านี่ลากได้สบายเลย นะครับจะลากรถเกี่ยวยังลากมาแล้วนะครับผม นี่ครับมาผู้เดียว เอาครับเดี๋ยว จะลงมือคีบกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเจ้าไม่ฟื้นตัวนั้นก่อนนะครับผมคาเทียมันเผาทานว่าได้ก็ได้เอาไปขายครับเอาไว้ข้างใต้นะครับผมไม่ฟื้น อ่าทับข้างบนแล้วก็พวกเสาใส่ข้างบนอีกที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่า ไม่สามอย่างเดี๋ยวไปลงสามหม่องครับไม่เสานี่จะเอาไปลงไว้บ้านผมนะครับไม่ฟื้นเดี๋ยวไปลงหม่องพ่อเฒ่าเพิ่นเผาทานครับ ไม่เบญจพรรณที่มันเผาทานบ่ได้ให้เอาไปขายครับนะ คีบร่วมๆกันไปนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม คีบตะอ้อยแล้วเดี๋ยวมาคีบไม้กันเบิ้งครับ เดี๋ยวไปคีบไม้ประกอบก่อนนะครับผม นี่ก็ไม่ได้กองไว้ครับเดี๋ยวเราจะคีบท่อนๆกันไว้นะครับผม เราคีบเสร็จแล้วคีบขึ้นรถเสียเดียวครับ เดี๋ยวนักได้เนี่ยครับแต่ละครเนี่ย ครับ ไม่ประกอบกันนะก็ใช้ได้ครับ นี่ครับผม น่าจะเบิดอยู่นะครับ มันบ่เบิดเขาก็บองรักไปเลยนะครับผม น้ำหนักมันบ่หลายนะครับไม่ซุมนี่แต่ว่ามันจะเวลาว่างมันจะบ่แกบนะครับผมแล้วมันมันฟูครับ ใส่หน่อยๆก็ยังมันหลายนี่แหละนะครับผม ตัวนี้ไม้พวกนี้ก็ให้พ่อเราตัด เมตรสามสิบนะครับผม เมตรสามสิบเพื่อเอาไปขายนะครับ ครับ นี่รถเฉียบมันก็ดีอย่างหนึ่งครับมันซอยทุนแห้งเขาได้หลายนะครับผม เดี๋ยวเคี่ยวเนี่ยมันเราเหลือต่อไปเอาไปไว้มุมนะครับผม ของที่เขาไปไถไ่ได้นะครับแล้วก็ สุมนะครับ เอาง่ายๆคือเคลียร์ลิงให้แปมไถผ่านสามได้ครับ เอาติดฟันโอ้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเงาไม่สมนี่ออกไปครับ โอ้ เงาใหญ่แท้ล่ะ ชีบไปบ่ครับเนี่ย โอ้ได้อยู่ครับ ถ้ายกบ่ขึ้นก็จะบ่ฝืนนะครับเพราะว่าจะลากไปเลย
Two thousand years later.
อ่ะโอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับพอละ นะครับ ไม่ฟื้นเท่ากันยั่งอยู่ดอกนะครับผมผุ่นกล่องหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวจะมาเอาอีกรอบสองนะครับรอบแรกว่าอียัดไปมันยัดบ่เบิดหรอกครับ พ่อกระเทือนนะครับผมทั้งผมบ่ได้เอาเบลมาพร้อมนะครับผม นะอันนี้ใส่ลายใส่สูงกับยัน มันเฮียนะครับ เนี่ยผมไม่ฟื้น ให้พ่อเราตัดไว้ ประมาณสองเมตรนะครับผมนะ นี่ผมก็ว่างหน้าหลังครับ ว่างหน้าว่างหลังนะครับ ไม่ฟื้น อ่าต้นใหญ่ๆนะครับผมนี่ก็ไว้ไทยครับ รถว่างไว้ไทย นะย่ามแป๋วลงค่อยเบาลงยาครับก็ รถกวดลงเลยนะครับผม นี่ครับไม่เสาก็มีสาม สามท่อนนะครับ ไม่ไม่คูณสองท่อนครับไม่คูณแหงสองท่อนแล้วก็ไม่กระเดา ท่อนหนึ่งนะครับ นะ นี่ครับ ได้บองรักขึ้นครับ <laughs> วานมันอยู่บนหลายครับคีบไป แป๊บเดียวเต็มนะครับผมเพราะว่ามันมันลงได้บ่แกบนะมันบ่คืออ้อยนะครับผมมันก็เป็นทำเอราวัณก็มีได้ครับอยู่ในนี่ นะครับเบิ้งเลี้ยวสอดเลยนะครับ เนี่ยก็ลงได้ซ้ำนี่แหละครับก็บ่ต้องแกบก็ได้เพราะว่าเฮาไปคีบลงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่มีคีบลงยากครับ นี่อันนี้ก็ไว้เอาไปแค่นี้ก่อนครับ อันนั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับผม อ่าอีกเที่ยวนึงก็ได้เอาต้นมะขามลงอีกนะครับเนี่ยต้นมะขามส้มครับสองต้นนะ จงต้นมะขามหวานไว้ข้างหน้าสองต้นครับ มันงำไว้ครับ นะเห็ดอ้อยนี่ต้องเอาออกครับ นี่เลยครับผม อ้าวคุณยายมาสำรวจยังล่ะนี่ <laughs> เศษไม้น้อยๆครับให้เพิ่นมา เอาออกนะครับผมไปไปเฮ็ดฟืนดังไฟครับ ดีกว่าเขาจะเผาถิ่มนะครับ มาเอาฟืนหน่อยบ่ยาย อ๋อครับครับ จัดการเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมผมมาผู้เดียวนะครับรถสองคันเดียวเอาคันขีบจอดไว้นี่ก่อนนะ เอาเดี๋ยวรถลากเข้าไปก่อนครับเอาไปจอด ไว้หมองที่โล่งไว้ ไม่นะครับหมองพ่อเราจะเผาทานนะครับผมเอาไปจอดไว้แล้วก็ค่อยตีรถ ให้คนมาส่งมาเอารถขีบอีกครับ พอดีงานขีบกะ ว่าหลายครับเมื่อนี้ได้ขีบตลอดแรงนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ไปเปลี่ยนไดมาใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตหาสามหนึ่งศูนย์กันจักหน่อยนะครับ ไดลูกไม้ครับ สี่พันหาครับร่วมค่าแรง นะครับเราก็ย้าย หมอแบตตัวนี้ไปไว้ข้างในครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แหม ราคานี่ ถึงกับหูอื้อเลยครับย้ายแบตได้ซื้อนะครับผมย้ายแบตจากตรงนี้ไปไว้ข้างหน้านะครับผม เปลี่ยนสายไฟนี่เส้นเส้นไม้เส้นเดียวครับนี่สายดำๆ ต่อจากตรงนี้ ลอดเข้าไปนี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ อ่านี่ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวออกเดินทางกันไปขึ้นโน่นนี่ได้ปะเดี๋ยวใส่โฟร์วิวครับ นี่ก็จะประมาณ หกตันเจ็ดตันครับ เดี๋ยวเข้าคอยไปนะครับผม เออเข้าไปขึ้นโน่นนี่ได้ปะ ขับรถไล่ก็ปวดตาครับ ปวดเท้าทางซ้ายนะครับผมไม่ได้เหยียบคาดไหล เดี๋ยวเขาจะออกไปทางพี่นะครับ อันนี้คือเรียนขึ้นมาน้ำทางกัน สบายครับ แล้วกลับรถกันครับผม น่าจะโควิดครับ นี่ครับ เดี๋ยวคีบเจ้าคุณปูเขาจอดถาไว้นี่ครับเดี๋ยวมาเอาสักครู่ เดี๋ยวไม่ไปลงไว้ก่อนนะครับ ดีพอดีอาจจะได้เลื่อยไปคีบอ้อยกวนนะครับผมเตือเพิ่นโทรมา วุดวิดครับ นี่ครับอนาคตก็ไว้เฮ็ดทางขึ้นทางนี้นะครับผมมันค่อยได้ขึ้นง่ายลงง่ายครับเพราะบ่ได้กลับรถยากนะครับผมแต่ว่านั่นผม ตัดทางลงไปแลนเพราะทำพังซื่อนะครับผม ครับกดกดโฟวิวครับ ไป ครับหาที่มาแรงครับผม ออกเดินทางกันยาวๆครับจากนี้ไปบ้านผมนะครับกับประมาณ หกเจ็ดกิโลนะครับ ไปครับกับสิบกว่าพอดี เรื่อยๆครับ รถมันกระเด้ากระเด้าไปเล็กน้อยครับ <laughs> เพราะว่ามันหนักหนา ผมว่างใหม่มาข้างหน้าหลายกว่าครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวไปลงใหม่ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ